อ่ะ มาครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ใน FIFA เซิร์ฟเกาหลีของ nexon วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะภาคพิเศษเป็นนักเตะที่ยังไม่เข้าไทย จอโจ คิเอลินี่ ปี 2008 ยูโร สีแดงที่น่าจะเข้าไทยภายในเดือนหน้านี้ ผมก็ได้จัดมาแล้ว ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ณตอนนี้นะ 2.2 ล้าน ต่ำสุดเนี่ยคือ 2 ล้าน ผมซื้อมาที่ 2.5 ล้าน มันถูกลงมาหน่อย คือราคาของเกาหลีเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ก็ไม่เป็นไร เรามาดูที่stat ของนักเตะกันเลย จอโจ คิเอลินี่เนี่ย สูง 186 น้ำหนัก 76 กิโล รูปร่างหนา อยู่ทีม Juventus เป็นคนอิตาลี ตำแหน่งเนี่ย เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก เลฟแบ็ก ได้หมดทั้งคู่ แต่จะถนัดเป็นเซนเตอร์มากกว่า เพราะมีรูปร่างที่ใหญ่ และโหม่งบอลดี ส่วนเท้าข้างที่ถนัดคือเท้าซ้าย ค่าการโหม่งบอลถือว่าดี เพราะว่ามีส่วนสูงที่ดี มีพลังแฝง power header ทำให้การเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยแรงและแม่นยำ ปลอดภัยหายห่วงสำหรับลูกโยนที่จะโยนข้ามคนนี้ถือว่ายาก เพราะยืนตำแหน่งก็ดีโหม่งก็ดี สามารถมันเหมือนว่านักเตะเนี่ย เหมือนจะรู้ว่าบอลจะโดนโยนมา จอโจ คิเอลินี่เนี่ยจะวิ่งไปมองบอลแล้วโหม่งทิ้งไปได้แรงมาก ส่วนข้อเสียเนี่ย ผมจะสังเกตได้หลายจุดเลย เวลาเล่นเนี่ย ถ้าเจอพวกตอเรส 08 EU เนี่ย หรือตอเรส 09 พวกตอเรสหรืออาเกโรเร็วๆเนี่ย ตัวนี้ท่าทางถ้าหลุดแล้วหลุดเลย เพราะมันช้ามาก มันมีความเร็วแค่ 93 ถือว่าช้ามาก ช้ากว่าริโอเฟอร์ดินานด์ผมเลยจับคู่กับเฟอร์ดินานด์ 06 ซึ่งมีความเร็ว เพื่อในโอกาสที่ว่ามันเกิดหลุดขึ้นมาจริงๆเนี่ย เฟอร์ดินานด์จะค่อยไปซ้อนด้านหลังเพื่อเข้าไปแย่งบอลกับกองหน้ามาได้ ต่อไปก็เป็น stat ของความแข็งแกร่ง ค่าความแข็งแกร่งเนี่ย 100 กระโดดเนี่ย 101 ผมอ้างอิงจาก FIFA Addict นะ เพราะว่าอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ส่วนค่าการประกบตัวเนี่ย 97 ถือว่าน้อยมากสำหรับกองหลัง แต่มันอาศัยความใหญ่ของตัวมันเนี่ยเบียดเข้าไปได้ ส่วนค่าการปะทะถือว่าดี สไลด์ดี แล้วก็ดุดันดี ส่วนความอึดเนี่ยอยู่ที่ 101 เลย ถือว่าเป็นนักเตะที่วิ่งทั้งเกมไม่ต้องเปลี่ยนออกถ้ามันไม่เจ็บ แล้วก็มาดูค่าอื่นๆกันของ คิเอลิ นี่ที่เป็นค่าที่เหมาะกับกองหลัง ก็น่าจะเป็น ค่า speed ต้นที่ถือว่า ทำได้น่าพอใจสำหรับกองหลังตัวใหญ่ขนาดนี้ ส่วนอื่นๆที่ผมเล่นเนี่ย และ มันเหมือนว่ามันช้าก็จริงแต่บางจังหวะมันเหมือนว่ามันจะเร็วมาก มัน speed ตัวเองก้าวเท้าจะ1ก้าวของมันอาจจะเท่ากับ2ก้าวของอาเกโรอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีหลายจุดที่มันจะแบบเหมือนฟลุกแต่ว่ามันเหมือน ถ้าความฟิตมันได้เนี่ย ตัวนี้จะถือว่าเป็นนักเตะกองหลังที่เร็วมาก ส่วนเรามาดูที่พลังแฝงกันเลย พลังแฝงเนี่ยจะเอามาจากเว็บ fifageek.com เริ่มต้นที่เป็นนักเตะที่พลังแฝงโคตรเยอะ มี Solid Player Avoid using weaker foot Dive into tackle Early crosser Long shot taker ซึ่งไม่รู้จะมีไปทำไม Power Header ผมเดาว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับการเล่น left back มากกว่า เพราะเนื่องจากที่ดูเนี่ยเขาดึงพลังแฝงที่เหมาะกับการเล่น left back ขึ้นมาคือเป็น left back ที่เติมเกมซะส่วนมาก เพราะมี early crosser ที่เปิดบอลได้ดี และ long shot taker คือการยิงไกลที่ดี ก็ต้องลองเอาไปปรับใช้ดูครับ แต่สำหรับผมเนี่ยใช้ left back แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเล่นไม่ค่อยดี เพราะมันช้า มันจะเป็นตัวที่วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ นานอึด แต่ว่าถือว่าช้า ซึ่งผมเอาอาราบาไปเล่นเนี่ยรู้สึกจะดูดีกว่า เพราะอาราบาทั้งอึดทั้งเร็ว ถึงจะตัวเล็กไปหน่อย แต่ว่าก็ใช้ความเร็วของมันทดแทนเข้าไปได้ แล้วก็ ไปดู ช็อตการ เข้าเสียบ เข้าปะทะของจอโจเคียรินี่ในเกม FIFA 103 เซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้กันเลยครับ โคโทษ XI 3 ตัว จัดไป มา เฮ้ย วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนจากการคัดช่วงเด็ดมาให้ดูเป็นการให้ดูทางเกมเลย เพราะว่าช่วงเด็ดๆของกองหลังมันหายากเหลือเกิน คัดตัดมาตัดลำบากครับ เฮ้ยนี่เจอของหนักซะด้วย เออ71ต้องเล่นกับเกาหลีเนี่ย ต้องเล่นใจเย็น ไม่หัวร้อนครับ หัวร้อนขึ้นมาแล้วซวย หัวร้อนทีนึงนี่เสียประตูแน่ๆ เพราะเขาเล่นทะกวนตีนมาก เนี่ย แล้วเกาหลีจะเป็นบอลสไตล์เปิดโหม่งครับ กองหน้าเนี่ย ตัวเล็กๆถูกๆเนี่ยหมด ไม่มีเกาหลีแม่งไม่เลือกใช้เลย ไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ยอาเกโลอาเกโลบ้านเราตัวละล้านบ้านเขาตัวละ300,000แม่งแบบคือเนี่ยเกาหลีเนี่ยต้องระมัดระวังมันมากเลยชอบเล่นเปิดโหม่งเนี่ย ตัวเร็วๆ speed ขึ้นมากองหลังถ้าเรากองหลังช้าอย่างเอา Chiellini ไปเล่น left back เนี่ยคงไม่ไหวอ่ะเนี่ยต้องให้มันช่วยมาเล่นแบบ เป็นตัวเติมได้ เพราะมันเป็นนักเตะที่อึดเติมขึ้นเติมลงได้ทั้งเกมแหละแต่ว่า มันอาจจะหลุดตำแหน่งไปเลยถ้าเติม Chiellini นี่ มาไทยนี่แนะนำเลยครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับหลายคนอ่ะเพราะว่ามัน อาจจะตัวบางไปหน่อยอ่ะ มันตัวมันบอกตัวหนานะแต่เล่นจริงอ่ะโดนเบียดง่ายมากเลยบางจังหวะแต่มันได้ความแข็งบางจุดไง แบบถ้ามุมเหลี่ยมมันดีกว่าตัวอื่นเนี่ยมันได้แน่ๆการเบียดอะชนะแน่นอนอะ โกเกาหลีนี่รู้สึกเขาจะแบบ engine ไม่เหมือนบ้านเราอะ โกเขาเหมือนเหนียวกว่าบ้านเราเยอะเลยอะ แล้วแบบเกาหลีนี่กองหลังนิยมพวกตัวใหญ่ๆสูงๆอะเพราะว่าบ้านเขาชอบเปิดโหม่งใช่ปะล่ะ เขาก็ต้องเอากองหลังที่โดดดีๆโหม่งสูงอย่างเงี้ยถ้าตัวเตี้ยๆเป็นกองหลังเขาไม่เอากันหรอกราคาถูกมากเลยสบายถ้าคนไทยมาเล่นที่เนี่ย เขากองหลังนิยมตัวเตี้ยๆเนี่ยที่แม่งคิดว่าเก่งกันเนี่ย ที่ไทยเรานิยมอย่างเอเชียนอย่างเงี้ย CDM ดีๆของบ้านเราอะตัวละ 28M อะที่นี่เขาขายกันแบบ 2-3M เองอะ06อะ00 08อะ ถือว่าถูกมากเลย บ้านเราล่อไป 28M เพราะว่าเอเชียนเนี่ยมันตัวเล็กโหม่งไม่ค่อยดี เนี่ยอย่างจังหวะเนี้ยถ้าเป็นบ้านเราคงหักเข้าไปแล้ว แต่สไตล์เกาหลีเนี่ยคือจะแบบเปิดโหม่งเปิดโหม่งอย่างเดียวอะคือเหมือนเขาแบบ คือแต่ยอมรับเขาจริงๆเลยเขาเปิดโหม่งแม่นมาก แบบ เปิดเป๊ะมากเลยอะถ้าแบบไปเล่น ranking นะครับมัน ไอพวก ranking อะน่าจะเปิดแบบสุดๆแล้วอะนะจังหวะแรกได้ไปละเฟอร์นันโด ทอร์เรส 08 ธรรมดา อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อแหลก นำไปแล้วครับ 1-0 เราจะสังเกตหลายจุดเลยคิเอลินี่เนี่ย ก็เป็นตัวหลักของผมไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมเปิดได้ 08 มา แม่งตัวละ 350,000 ใช้ไปแป๊บเดียวเปิดได้ เปลี่ยน ไปซื้อ 08U มันราคาลง ผมก็เลยล่อไปเลย 1 ตัว แล้วใช้แล้วแบบก็อยากมาแนะนำต่อ อยากมาแนะนำไว้ก่อน สำหรับคนที่ยังรอที่เซิร์ฟไทยอยู่ก็เอาผมดูคลิปผมไปเนี่ย ก็พิจารณากันว่าอยากซื้อหรือเปล่า ก็เก็บตังรอกันไป ผมว่าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ย แรกๆเลยนะ 15-16M อะ ธรรมดาเลยอะ กองหลังเริ่มต้น stat 80 ขนาดเนี้ย เหนียวว่ะ ใครวะโกอ่ะ น่าจะ ปีเตอร์เช็คปะ เออ ปีเตอร์เช็ค โอ้ เหนียวไปแป๊บเดียว นี่รู้สึกจะเกมบุกมากกว่าเกมรับนะเนี่ย คนนี้เขาเหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยครับ เนี่ย Chiellini เข้าแม่นมากอ่ะ แล้วแบบเข้าเสร็จแล้วไม่เซเลยอ่ะ ทรงตัวดีมาก ปฏิกิริยาเขาดีด้วยไง แล้วเขามีแบบความคล่องตัวสูงอ่ะ ถึงเขาจะช้า แต่ว่าความคล่องตัวมันสูงอ่ะ มันไม่เหมือนฮุมเมลอ่ะ ที่แบบเร็วกว่า แต่ว่าความคล่องตัวมันน้อยอ่ะ พอเล่นแล้วแบบพลิกตัวเจอกองหลังเร็วๆอาจจะเสียบอลไง แต่ตัวนี้เนี่ยเข้าแรง ยืนตำแหน่งก็ดี คือเข้าแม่นนะครับ พลังแฝงมันดีอ่ะ คุ้มที่จะซื้ออ่ะ ถ้าไทยมาผมว่าน่าจะแพงกว่านี้ คือดาวที่เกาหลียังไม่นิยมเนี่ย เพราะเกาหลีแม่งมีนักเตะดีกว่านี้ ผมเจอแบบแม่งเวล 40 อ่ะ แม่งมี โห legend 8 ตัวในทีม มีบวก2 XI ด้วย คือแบบทีมเขาดีอยู่แล้วอะ นักเตะระดับล่างเขาคงไม่มาสนใจหรอกมั้ง แต่เล่นกับเกาหลีเนี่ย ถ้าใครมาเล่นนะ ผมแนะนำเลย อย่าหัวร้อน เกาหลีเขาเล่นใจเย็นมาก คือถ้าหัวร้อนขึ้นมาเนี่ย โห เกาหลีนะ เปิดโมง ไม่ก็เจาะกลางๆเลยอ่ะ เขาเหมือนเขารู้อ่ะ แต่ต้องยอมรับว่าบ้านเขาเล่นกันเยอะ เกมเนี่ยอันดับ1ของเกาหลีเลย เนี่ย Chiellini เนี่ยจะวิ่งพลาดไปหมดเลยอ่ะ ของผมนี่ก็เวล 20 ละ เกาหลีเนี่ยน่ากลัว ลูกอากาศเขาเนี่ยแม่นมากเลย แม่งเหมือนแมนยูเล่นกับ ไอ้นี่เลย สวอนซี ลูกอากาศ ถ้า ใครสนใจแผนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยว ถ้ามีวิวเยอะกว่านี้ ผมจะรีวิวแผนนี้ให้ฟัง ถ้าคนถูกใจอ่ะ เป็นแผนที่ดีมากเลยอ่ะ ผมได้มาจากเกาหลีนี่แหละ คนเกาหลีแม่งโคตรนิยมอ่ะแผนเนี้ย มา ฟรีคิก ใช้สูตรพี่แว่น หน่อย โอ้โห แม่น เป๊ะ 3-0 พูนสวัสดิ์ เนี่ย แล้วไอ้เบลเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตนะ แม่งฟันผุ แม่งปากบวม ปี14อ่ะ บั๊กครับ มันปากบวม ฟันมันหลอ โคตรเกรียน อ้าว ยอมแพ้ซะละ ฮะ ยอมแพ้ซะละ โอ้โห เนี่ย คือต้องเข้าใจอ่ะ เกาหลีเขาทีมดีอ่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ย ถ้าเก่งก็โคตรเก่งไปเลยอ่ะ แม่งผมเจอนะ แรงกิ้งอ่ะ แค่ C bronze นะ โอ้โห เปิดโมงจนผมพรุนเลยอ่ะ โดนไป 7-0เฮ้ย อะไรเนี่ย ผิด โยกผิดทาง เฮ้ย แต่คิรินี่เนี่ย จะสังเกตเลยหลายจังหวะเลยที่ขึ้นมาทำช่วยโมงเนี่ย วิ่งกลับตลอดเลย ผมจะลองอะไรบางอย่างดูหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวนะ มานี่ มานี่ ไหนๆเขาก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวนะ ยัง อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับเกมเล่นของ Chiellini เป็นการรีวิวนักเตะเกาหลีตัวแรกของผม เราก็มาดูที่สถิติกันเลย อันไหนคืออะไรบ้าง ผมเดาว่าอันนี้ไป tackle หรือเปล่า ไม่รู้สิ น่าจะเป็นอันเนี้ย เข้าปะทะเนี่ย Chiellini ทำเข้าปะทะทั้งหมด 3 ครั้งหลักๆ สำเร็จถึง 2 ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่กองหลังที่ดี แต่เป็นแนวแบบ คือกองหลังเนี่ย ของผมเนี่ย จะสังเกตว่าเฟอร์ดินานด์จะเข้าย่างบอล จะไม่ค่อยมาถึงกองหลังอะ จะจัดจบที่ CDM กับ CM อะ เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวรับทั้งคู่ไง Chiellini มันจะเหมือนแบบมาช่วยแบบสกรีนอีกทีนึงว่าถ้า 2 ตัวนี้รั่ว Chiellini ก็จะมาช่วยแบ็กอีกทีนึง ก็เป็นแผนที่ดี เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับแผนละ แต่ Chiellini ถือว่าเป็นนักเตะที่คุ้มมากเลย ถ้าในไทยเนี่ยราคาประมาณ 5 ล้าน 6 ล้าน ผมว่าน่าจัดมาก ผมว่านะตัวนี้จะทำให้ฮูเมลราคาตกเลย ฮูเมลเนี่ยถือมันจะดีกว่าสำหรับบางคนอะ แต่ผมคิดว่าถ้าจะเอาคุ้มอะ จัด Chiellini บวก2ไปเลย 12 ล้าน มาไทยประมาณนั้นแน่นอน รอสักแป๊บหนึ่ง คุ้มครับ คุ้มมาก มันนักเตะที่โคตรคุ้มอะ ใช้แล้วผมแบบ เออว่ะ คุ้มเงิน 2 ล้านที่จ่ายไปอะ มันไม่แพงมาก แล้วมันเล่นดีอะ เนี่ย พาผมขึ้นมาแรงค์ C เนี่ย แพ้ไปตั้งหลายนัด เจอแบบ Full Team XI บวก2หมดเลยก็เจอมาแล้ว แม่งเวล 45 อ่ะ วันนี้ก็จบไปด้วยการรีวิว จอโจ้ คิเอลินี่ 08 นะครับ เราก็ลากันด้วยเท่านี้ สวัสดีครับ